สวัสดีครับนะครับ ก็พบกับรายการ Math in Bedroom นะครับ ก็คือรายการคณิตศาสตร์ในห้องนอนนะครับ ก็คือเป็นการทบทวนบทเรียนก่อนนอนนะครับ เพราะว่าการทบทวนบทเรียนก่อนนอนเนี่ยจะทำให้เรามีสมาธินะครับ มันเป็นแบบว่าวิถีหรือไลฟ์สไตล์ของบางคนนะครับ ก็จะชอบอ่านหนังสือก่อนนอนอะไรเงี้ยนะครับ ตัวครูเองก็เป็นหนึ่งในคนที่ชอบอ่านหนังสือ แล้วก็ทำแบบฝึกอะไรเงี้ยก่อนนอนก็ จะทำให้เราหลับสบายครับ เป็นยานอนหลับเล็กๆนะครับแต่ก็มีสมาธิในการทำด้วยนะครับ ทีนี้ วันนี้นะครับ ช่วงเช้าเนี่ยนักเรียนก็เรียนเรื่องรูปหลายเหลี่ยมนะครับ ครูก็ จะใช้เรื่องรูปหลายเหลี่ยมเนี่ยมาเป็นเรื่องแรกก่อนในการที่จะ มาทบทวนนะครับ ก็ใช้หนังสือแบบฝึกหัดเนี่ยนะครับอของนักเรียนเนี่ยนะครับ ของสสวทเนี่ยนะครับ ก็อยู่ในบทที่เจ็ดนะครับ บทที่เจ็ดในเรื่องของรูปหลายเหลี่ยมนะครับ ก็หน้านี้เลยครับครูก็ขอเปิดตัวด้วยการเฉลยหน้านี้เอ้ยไม่ใช่อย่าเรียกว่าเฉลยเลยครับ เรียกว่าทบทวนบทเรียนนะครับ ครูก็ขอทบทวนบทเรียนอันนี้ก่อนนะครับ ในหน้าที่สามสิบสองนะครับ แบบฝึกหัดที่ เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ หัวข้อที่หนึ่งใหญ่ นะครับ ก็เดี๋ยวเราลองไป ติดตามชมกันนะ ลองดูนะครับ นะครับ เราก็จะมาเริ่มกันใน แบบฝึกหัดที่ เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ ในข้อที่หนึ่งใหญ่นะครับ นะครับ ในข้อหนึ่งใหญ่นั้นเขาให้คำสั่งไว้ว่านะครับ ให้หาขนาดของมุมภายในที่เหลือนะครับ และระบุว่าเป็นรูปสามเหลี่ยมชนิดใดนะครับ โดยพิจารณาจากขนาดของมุมนะครับ อ่าทีนี้เรามาดูนะครับในโจทย์ข้อที่หนึ่งนะครับ อันนี้ขออนุญาตซูมโจทย์ข้อที่หนึ่งขึ้นมานะครับ ในโจทย์ข้อที่หนึ่งเนี่ยเราก็จะเห็นว่า ในข้อนี้เราจะหามุมที่เหลือได้นะครับ มุมที่เหลือที่เขาให้หาเนี่ยนะครับ อยู่อยู่ตรงนี้นะครับนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือ มุม ตรงตัว A เนี่ยนะครับ มุมที่เขาให้หาเนี่ยมีชื่อว่ามุม นะครับ ซี เอ อาร์ นะครับ โจทย์ให้หามุม ซี เอ อาร์ นะครับ ว่ามุม ซี เอ อาร์ เนี่ยมีขนาดเท่ากับกี่องศานะครับ ทีนี้เราจะหามุม ซี เอ อาร์ ได้เนี่ยนะครับ เราก็จะต้องมีความรู้ก่อนว่ามุมภายในของรูปสามเหลี่ยมเนี่ยมีขนาดเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับเนี่ยครับมุมภายในของสามเหลี่ยมเนี่ย คือมุมภายในของสามเหลี่ยมก็คือทั้งสามมุมเนี่ยนะครับ รวมกันจะต้องได้หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ ทีนี้ เราก็นักเรียนก็สังเกตดูนะครับว่าเราก็ทราบแล้วสองมุมนะครับเนี่ยเราทราบมุมนี้แล้วใช่ไหมครับ มุมที่หนึ่งตรงนี้นะครับห้าสิบห้าองศานะครับ มุมนี้ชื่อว่ามุม เอ ซี อาร์ นะครับเห็นไหมครับแล้วก็มุมที่สองที่เราทราบก็คือตรงนี้นะครับ อยู่ตรงตัว R เนี่ยมุมมุมนี้ชื่อว่ามุม ซี อาร์ เอ นะครับเวลาเราอ่านชื่อมุมเนี่ยเราก็จะเอาชื่อที่มุมที่เราอ่านไว้ตรงกลางนะครับเราจะอ่านจากแขนของมุมด้านหนึ่งเนี่ยนะครับไปที่จุดยอดมุมแล้วก็ไปอ่านที่แขนของมุมอีกด้านหนึ่งนะครับ ครับนั่นก็ก็สรุปก็คือเรารู้สองมุมนี้แล้วนะครับโดยสองมุมนี้นะครับ มุมหนึ่งมีขนาดห้าสิบห้าองศานะครับอีกมุมหนึ่งมีขนาดหกสิบห้าองศาเราก็จับมุมที่ทราบสองมุมนี้รวมกันก่อนนะครับซึ่ง เราก็นำห้าสิบห้าเนี่ยนะครับ บวกกับหกสิบห้านะครับเราก็จะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบองศานะครับเสร็จแล้วเมื่อเราทราบสองมุมแล้วเราก็เอามุมที่เราทราบเนี่ยไปหักออกจากมุมภายในของสามเหลี่ยมทั้งหมดนะครับซึ่งก็คือเอาหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเนี่ยนะครับ มาลบออกนะครับมาลบกับ หนึ่งร้อยยี่สิบคือมุมที่เราทราบนะครับ ก็จะพบว่าเมื่อเราลบเสร็จเรียบร้อยก็จะได้เท่ากับ หกสิบองศานะครับนั่นก็แสดงว่ามุม A นะครับที่อยู่ด้านบนนะครับหรือว่ามุม ซี เอ อาร์ เนี่ยนะครับก็มีขนาดหกสิบองศานะครับนี่นะครับแล้วก็ใส่ลงไปนะครับตรงนี้ก็จะเป็นหกสิบองศานะครับทีนี้พอเราได้มุมครบทั้งสามมุมนะครับอ่าเราก็ตอบบรรทัดแรกได้แล้วนะครับว่าอ่าตรงนี้นะครับ อ่ามุม ซี เอ อาร์ เนี่ยนะครับ มุม ซี เอ อาร์ เนี่ยเท่ากับ หกสิบองศาทีนี้โจทย์ให้เราตอบอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือตอบว่าเป็นรูปสามเหลี่ยมชนิดใดนะครับทีนี้สามเหลี่ยมเนี่ยนะครับ อ่าก็จะมีการระบุอยู่สองแบบคือระบุตามด้านกับระบุตามมุมนะครับ ถ้าระบุตามด้านเนี่ยนะครับก็จะมีสามเหลี่ยมด้านเท่าสามเหลี่ยมหน้าจั่ว แล้วก็สามเหลี่ยมด้านไม่เท่านะครับแต่อันนี้เป็นการระบุตามมุมนะครับเพราะโจทย์ให้หามุมถ้าลักษณะของมุมนี้เราจะเห็นว่า มุมห้าสิบห้าองศาก็เป็นมุมแหลม นะครับมุมหกสิบองศาก็เป็นมุมแหลมมุมหกสิบห้าองศาก็เป็นมุมแหลมเพราะนั้น รูปสามเหลี่ยมรูปนี้มีมุมแหลมทั้งสามมุมเลยนะครับก็จัดอยู่ในประเภทสามเหลี่ยมมุมแหลมนะครับข้อนี้ก็ตอบสามเหลี่ยม มุมแหลมนะครับ เพราะนั้นข้อนี้ก็จะตอบมุม ซี เอ อาร์ เท่ากับหกสิบองศาแล้วก็ตอบสามเหลี่ยมมุมแหลมนะครับนี่ก็คือคำตอบในข้อที่หนึ่งนะครับ นะครับต่อมานะครับเราก็มาดูในข้อที่สองนะครับ ในข้อที่สองนี่นะครับรูปก็ขึ้นมาตรงนี้นะครับในข้อที่สองเนี่ยจะเห็นว่าโจทย์ให้หามุมตรงนี้นะครับ นะครับมุมตรงตัว E ตรงนี้นะครับซึ่ง มุมตรงตัว E เนี่ยนะครับเราก็จะอ่านชื่อว่ามุม นะครับ พี อี ที นะครับในโจทย์ให้หามุม พี อี ที นะครับ มุม พี อี ที ว่ามีขนาดเท่ากับกี่องศานะครับ นี้เราก็ทำเช่นเดิมนะครับเราก็จับ มุมที่โจทย์เนี่ยให้มาแล้วทั้งสองมุมเนี่ยรวมกันก่อนจะเห็นว่าข้อนี้โจทย์ให้มาสองมุมนะครับคือมุมตรงนี้หกสิบองศานะครับ มุมตรงนี้มีชื่อว่ามุม อี พี ที นะครับมุม อี พี ที ในโจทย์ให้มาหกสิบองศานะครับอ่าเราก็หกสิบนะครับแล้วก็บวกกับมุมตรงนี้นะครับคือมุมตรงตัว T เนี่ยนะครับ ชื่อว่ามุม พี ที อี นะครับมุม พี ที อี ก็มุม พี ที อี ก็มีขนาดสามสิบองศานะครับ รวมกันนะครับสองมุมที่เราทราบก็คือ เก้าสิบองศานะครับอ่าตอนนี้เราก็รู้เก้าสิบองศาแล้วนะครับทีนี้มุมภายในของรูปสามเหลี่ยมนะครับเช่นเดิมครับมุมภายในของรูปสามเหลี่ยมก็หนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับเราก็จับมุมภายในของรูปสามเหลี่ยมนะครับคือหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเนี่ยหักออกจากที่เราทราบแล้วนะครับ ก็เอาหนึ่งร้อยแปดสิบลบเก้าสิบนะครับก็ได้เท่ากับ เก้าสิบองศานะครับเพราะฉะนั้นมุมที่เรากำลังหาอยู่นะครับคือมุม พี อี ที ก็มีขนาด เก้าสิบองศานะครับนะครับทีนี้มุมเก้าสิบองศาเนี่ยนักเรียนก็ทราบอยู่แล้วว่ามันเป็นประเภทของมุมฉากนะครับมุมฉากเก้าสิบองศาเพราะฉะนั้นเราก็จะใช้สัญลักษณ์มุมฉากเนี่ยเติมลงไปตรงนี้นะครับเนี่ยตรงนี้ก็เป็นมุมฉากนะครับ อ่าพอเราได้ตรงนี้มานะครับเราก็นำคำตอบไปสรุปนะครับโดยเราสามารถสรุปได้ว่า มุม พี อี ที เนี่ยนะครับ นะครับมีขนาดเท่ากับ เก้าสิบองศานะครับแล้วทีนี้ประเภทของสามเหลี่ยมนะครับเนื่องจากแบบฝึกนี้นะครับเขาให้จำแนกประเภทสามเหลี่ยมโดยจำแนกลักษณะของสามเหลี่ยมตามมุม นะครับจำแนกตามมุมเราก็พบว่านะครับรูปสามเหลี่ยมรูปรูปนี้นะครับมีมุมฉากอยู่หนึ่งมุมนะครับแล้วก็มีมุมแหลมอีกสองมุมนะครับคือเก้าสิบองศาเนี่ยเป็นมุมฉากนะครับแล้วก็หกสิบองศาเป็นมุมแหลมสามสิบองศาเนี่ยเป็นประเภทมุมแหลมนะครับ อ่าพบว่ามีมุมฉากหนึ่งมุมเพราะนั้นสามเหลี่ยมที่มีมุมฉากอยู่หนึ่งมุมเนี่ยนะครับแล้วก็มีมุมแหลมสองมุมเนี่ยก็จัดเป็นประเภทสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับข้อนี้ก็เลยตอบ อ่าสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับ นะครับเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากเพราะนั้นข้อนี้ก็จะพบว่ามุม พี อี ที มีขนาดเก้าสิบองศาและรูปสามเหลี่ยมรูปนี้ก็เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับ นะครับทีนี้เราก็มาถึงข้อที่สามนะครับตอนนี้เราก็เริ่มทำได้เร็วขึ้นแล้วนะครับเพราะว่ามันก็ใช้หลักการเดียวกันกับข้อหนึ่งกับข้อสองนะครับคล้ายๆกันเลยนะครับก็คือเราต้องนำมุมภายในของสามเหลี่ยมเนี่ยมาหักออกจาก มุมที่เราทราบแล้วนะครับมุมที่โจทย์กำหนดมาแล้วเนี่ยนะครับเราก็นำมารวมกันก่อนแล้วก็ไปหักกับ มุม ภายในของสามเหลี่ยมนะครับอ่ะมาดูนะครับข้อนี้โจทย์ให้เราหามุมตรงนี้นะครับนี่มุมตรงนี้นะครับ มุมตรงนี้ก็คือมุมสยวนะครับ โจทย์ให้เราหามุมสยวนะครับออยู่ตรงยอยักษ์เนี่ยนะครับ มุมสยวนะครับ เราก็นำมุมที่เราทราบนะครับ ตรงนี้เราทราบแล้วคือห้าสิบองศานะครับ อ่าก็คือมุมยสวเนี่ยเราทราบแล้วนะครับห้าสิบองศานะครับ เรามารวมก่อนนะครับ เอามารวมกับมุมตรงนี้นะมุมที่เราทราบอีกมุมหนึ่งคือ สามสิบองศานะครับ อ่ามุมนี้ชื่อว่ามุมสวย สามสิบเนี่ยนะครับ ก็บวกกันนะครับห้าสิบบวกสามสิบก็ได้ แปดสิบนะครับอ่าเพราะนั้นมุมที่เราทราบแล้วเรียบร้อยตอนนี้ก็คือแปดสิบองศา นะครับ เราก็ นำมุมภายในของสามเหลี่ยมก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบเนี่ยนะครับ มาหักออกจากมุมที่เราทราบ นะครับ ก็หนึ่งร้อยแปดสิบลบแปดสิบก็ได้หนึ่งร้อยองศานะครับหนึ่งร้อยองศา เพราะนั้นตรงนี้นะครับ มุมสยวก็จะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยองศานะครับ เราก็ไปเติมตรงนี้นี่มุมสยว ก็คือหนึ่งร้อยองศานะครับ ก็สามารถตอบข้อนี้ได้แล้วว่า มุมส ยวนะครับ เท่ากับ หนึ่งร้อยองศานะครับ ทีนี้มันเป็นประเภทของสามเหลี่ยมชนิดใดเราก็ต้องสังเกตครับ เนื่องจากมุมหนึ่งร้อยองศาเนี่ยเป็นมุมป้านนะครับ ส่วนมุมห้าสิบองศากับมุมสามสิบองศาเนี่ยจัดเป็นประเภทมุมแหลม จะเห็นว่าสามเหลี่ยมรูปนี้เนี่ยนะครับ มีมุมป้านหนึ่งมุมนะครับ แล้วก็มุมแหลมสองมุมนะครับเขาก็บอกไว้ว่าถ้าสามเหลี่ยมที่มีมุมป้านหนึ่งมุมกับมุมแหลมสองมุมเนี่ยก็จัดอยู่ในประเภทของสามเหลี่ยมมุมป้านนะครับ เพราะมันมีมุมป้านอยู่หนึ่งมุม ข้อนี้ก็ตอบสามเหลี่ยมมุมป้านนะครับ ก็สรุปคำตอบข้อที่สามนะครับ ข้อนี้ก็จะตอบว่านะครับ มุมสยวเนี่ยมีขนาดหนึ่งร้อยองศานะครับ แล้วก็เป็นประเภทของสามเหลี่ยมมุมป้านนะครับ นะครับ ต่อไปก็มาพบกับข้อที่สี่นะครับ ข้อที่สี่นี้เริ่มจะแปลกกว่าสามข้อแรกแล้วนะครับ ถ้าเราสังเกตข้อที่สี่นะครับ จะเห็นว่าข้อที่สี่นั้นโจทย์กำหนด มุมมาให้มุมเดียวนะครับ แต่สามข้อแรกนั้นโจทย์กำหนดมาข้อละสองมุมหมดเลยนะครับ ทีนี้ข้อนี้โจทย์กำหนดมามุมเดียวถามว่าเราต้องสังเกตอะไรเพิ่มเติมนะครับนักเรียนก็สังเกตเพิ่มเติมตรงนี้ครับ จะสังเกตว่านี่ที่ครูวงเนี่ยนะครับ นี่สัญลักษณ์แบบนี้นะครับ แปลว่านะครับ เส้นทั้งสามเส้นหรือว่าด้านทั้งสามด้านเนี่ยมีความยาวเท่ากันนะครับ สัญลักษณ์ขีดเดียวตรงนี้นะครับเป็นสัญลักษณ์ที่บ่งบอกการเท่ากันนะครับ ทีนี้เราก็รู้แล้วว่าทั้งสามด้านยาวเท่ากันเนี่ยถ้าเป็นประเภทของสามเหลี่ยมที่จำแนกตามด้านเนี่ยก็คือสามเหลี่ยมด้านเท่านะครับ ทีนี้ พอรูปนี้เป็นสามเหลี่ยมด้านเท่า มันก็บอกโดยปริยายว่าถ้าเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่าเนี่ยมุมมันก็จะเท่ากันด้วยครับ อ่าถ้ามันเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่า มุมก็จะเท่ากันด้วย เพราะฉะนั้น สามเหลี่ยมด้านเท่ามุมก็เท่ากันนะครับ ในเมื่อเขากำหนดหนึ่งมุมมาหกสิบแล้ว มุมที่เหลือก็จะเท่ากันหมดเลยนะครับ ก็จะได้หกสิบองศาเหมือนกันนะครับ ไหมครับ ด้านเท่ามุมก็เท่ากันนะครับ เห็นไหมครับหกสิบองศาทั้งสามมุมก็หกสิบ บวกหกสิบ บวกหกสิบ หรือหกสิบคูณสามนะครับก็มุมภายในก็จะได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศาตามถูกต้องเป๊ะเลยเห็นไหมครับ อ่า นะครับเพราะนั้นรูปนี้ก็เห็นไหมครับให้มามุมเดียวแต่ถ้าเรามีความเข้าใจในเรื่องของสามเหลี่ยมด้านเท่าเนี่ยก็จะง่ายนะครับ เพราะนั้นข้อนี้เราก็ตอบได้แล้วนะครับโจทย์ให้หาสองมุมเนาะนะครับโจทย์ให้หามุมตรงนี้ก่อนตรงหอหีบนี่อ่านว่ามุมมหออนะครับมุมมหออก็จะมีขนาดเท่ากับ หกสิบองศานะครับและอีกมุมหนึ่งนะครับอีกด้านหนึ่งก็อยู่ตรงตัวออ่างนะครับมุมนี้อ่านว่ามุม หอ อมนะครับมุมหออมก็จะมีขนาด หกสิบองศาเช่นเดียวกันนะครับทีนี้พิจารณาแล้วเมื่อกี้ครูบอกไปแล้วว่ามันเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่าแต่นั้นมันเป็นสามเหลี่ยมที่จำแนกตามด้านนะครับแต่ถ้าเกิดจำแนกตามมุม นะครับก็จะเห็นว่าทั้งสามมุมเนี่ยเป็นมุมแหลมหมดเลยนะครับเป็นมุมแหลมหมดเลยเพราะนั้นเราก็ต้องตอบว่า นะครับสามเหลี่ยมมุมแหลมนะครับ สามเหลี่ยมมุมแหลมเพราะว่าแบบฝึกหัดเนี่ยนะครับเขาให้เราพิจารณานี่นะครับอขออนุญาตเลื่อนไปดูนิดนึงนะครับเขาให้เราพิจารณาจากขนาดของมุมนะครับแสดงว่าถ้าพิจารณาจากขนาดของมุมเราก็ต้องตอบสามเหลี่ยมโดยการจำแนกตามมุมนะครับเราก็ตอบว่าเป็นสามเหลี่ยม มุมแหลมนะครับสรุปก็คือมุมมหอนะครับแล้วก็มุมหอมเนี่ยเท่ากับหกสิบองศาแล้วก็เป็นประเภทสามเหลี่ยมมุมแหลมนะครับ อ่านะครับแล้วตอนนี้เราก็มาถึงข้อที่ห้าแล้วนะครับ ข้อที่ห้านี้นะครับก็จะ คล้ายกับข้อที่สี่นะครับแต่ว่าต้องพิจารณาสังเกตนะครับแค่คล้ายเฉยๆแต่ต้องนักเรียนต้องสังเกตอีกเช่นเคยนะครับทีนี้ถ้าเรามาดูข้อที่ห้านะครับเราจะพบว่า อุ้ยทำไมไม่เห็นเขียนมุมอะไรมาเลยนะครับแต่จริงเขาเขียนครับแต่เขาบอกมาในรูปของสัญลักษณ์นะครับนักเรียนจะเห็นว่าตรงนี้นะครับเขาบอกมาเป็นสัญลักษณ์ของมุมฉากนะครับตรงตัว G เนี่ยนะครับมุม ดี จี โอ เนี่ยนะครับเขาบอกสัญลักษณ์เป็นมุมฉากก็แปลว่าเราต้องรู้เองนะครับว่ามุมฉากเนี่ยนะครับเท่ากับ เก้าสิบ องศานะครับตรงนี้คือเก้าสิบองศา นะครับนะครับทีนี้ อ้าวแล้วอีกสองมุมเราจะหายังไงปรากฏว่ามีสัญลักษณ์นี้ครับนี่ นะครับเพิ่งเจอไปในข้อเมื่อกี้เลยข้อที่สี่นะครับสัญลักษณ์แบบนี้แปลว่าเส้นนะครับหรือด้านทั้งสองด้านนี้มีความยาวเท่ากันนะครับสามเหลี่ยมที่มีด้านยาวเท่ากันสองด้านนะครับหรือยาวเท่ากันหนึ่งคู่อ่าสองด้านก็คือหนึ่งคู่เนี่ยนะครับอ่า ถ้าเกิดยาวเท่ากันหนึ่งคู่เนี่ยก็จัดเป็นสามเหลี่ยมเลยครับ เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วครับรูปนี้เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วเพราะนั้นสามเหลี่ยมหน้าจั่วเนี่ยนะครับก็จะมีคุณสมบัติอยู่ว่าจะมีมุมที่ฐานเนี่ยมีขนาดเท่ากัน นะครับถ้าเรามองรูปนี้ดีๆเนี่ยนะครับเราจะพบว่า มันกลับหัวลงครับมันกลับหัวลงนะครับเนี่ยมุมที่ฐานกลายมาอยู่ตรงนี้แทนเห็นไหมสองมุมนี้เป็นมุมที่ฐานนะครับอ่าเนี่ยเราจะมองว่าตรงนี้กลายเป็น กลายเป็นฐานแทนนะครับส่วนตรงนี้กลายเป็น อ่าเก้าสิบองศานะครับตรงนี้เป็นมุมยอดนะครับเป็นมุมยอดเพราะนั้นฐานมันกลายรูปมันพลิกกลับเฉยๆนะครับอ่าทีนี้ มุมที่ฐานสองมุมนี้จะมีขนาดเท่ากันนะครับนั่นก็หมายความว่าเราจะต้องนำมุมภายในของสามเหลี่ยมนะครับก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเนี่ยนะครับ ลบกับมุมที่เราทราบก่อนคือเก้าสิบองศา ก็พบว่าเราลบกันได้ อ่าเก้าสิบนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบลบเก้าสิบเราก็ได้เก้าสิบองศาแสดงว่าเก้าสิบองศาเนี่ยนะครับมันถูกแยกอยู่ในสองมุมนี้ เนี่ยนะครับมันถูกแยกอยู่เนี่ยนะครับเก้าสิบองศาเนี่ยมันถูกแบ่งไปอยู่ตรงนี้อันนึงนะครับถูกแบ่งไปอยู่ตรงนี้อีกอันนึงนะครับอ่ามันถูกแบ่งไปอยู่สอง สองมุมนี้โดยแบ่งเท่าๆกันเพราะมุมที่ฐานมีขนาดเท่ากันนะครับแบ่งเท่าๆกันก็การแบ่งแบบเท่ากันก็คือการหารสองนั่นเองนะครับเราก็จับ เก้าสิบเนี่ยนะครับหารด้วยสองนะครับ อ่าก็จะหารได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ สี่สิบห้านะครับเพราะนั้นมุมสองมุมนี้ก็จะมีขนาดสี่สิบห้าองศานะครับ นี่เท่ากันเลยเพราะคุณสมบัติของสามเหลี่ยมหน้าจั่วมุมที่ฐานมีขนาดเท่ากันนะครับอ่าเราก็เอาไปตอบครับอ่ามุมตัว D ก่อนนะครับมุมตรงตัว D นี่อ่านชื่อเต็มๆนะครับก็คือมุม G อะไรครับ D แล้วก็ O นะครับมุม จี ดี โอ เนี่ยมีขนาดเท่ากับ สี่สิบห้าองศานะครับและ อีกมุมหนึ่งนะครับตรงตัว O นะครับมุมตรงตัว O นี้ก็อ่านชื่อว่ามุม D O G นะครับ D O G อ่าแปลว่าอะไรไม่รู้นะ D O G เนี่ย <laughs> นะครับ D O G ก็มีขนาดสี่สิบห้าองศานะครับ อ่าเรียบร้อยในการตอบของขนาดมุมทีนี้ชนิดของสามเหลี่ยมล่ะครับ เราก็พิจารณาจากมุมปรากฏว่าถ้าเราพิจารณาชนิดของสามเหลี่ยมเนี่ยเราจะพบว่ามีหนึ่งมุมเป็นมุมฉากนะครับมีหนึ่งมุมเป็นมุมฉากและสี่สิบห้าองศาเนี่ยเป็นประเภทมุมแหลมนะครับอ่าแสดงว่าสามเหลี่ยมรูปนี้ก็เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากเพราะว่ามีมุมฉากอยู่หนึ่งมุมมุมแหลมสองมุมนะครับ เราก็ตอบสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับ นะครับก็เรียบร้อยครับข้อที่ห้าก็สรุปได้ว่าสองมุมที่เราหานั้นมีขนาดสี่สิบห้าองศาแล้วก็เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากครับ ก็มาข้อสุดท้ายแล้วนะครับก็คือข้อที่หกนะครับแหมพอถึงข้อสุดท้ายมันก็มีรอยยิ้มเพิ่มขึ้นมาเพราะว่าเราเนี่ยทำผ่านมาห้าข้อแล้วนะครับข้อสุดท้ายนี่ถือว่า ง่ายๆเลยนะครับอ่าข้อสุดท้ายเรามาดูกันนะครับพอเราเห็นภาพนี้นะครับเราก็รู้ทันทีเลยว่าสามเหลี่ยมรูปนี้เป็นสามเหลี่ยมอะไรครับ ถูกต้องครับ คนที่ตอบว่าสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะครับอ่าทำไมเราถึงรู้ว่ามันเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วก็เนี่ยนะครับ สัญลักษณ์เดียวกับข้อห้าเลยนะครับ ก็คือสัญลักษณ์ตรงนี้เห็นไหมครับ นั่นก็แปลว่าด้านสองด้านนี้นะครับ หรือเส้นสองเส้นนี้มีความยาวเท่ากัน สามเหลี่ยมที่มีความยาวเท่ากันสองด้านนะครับ หรือหนึ่งคู่นะครับ สามเหลี่ยมที่มีความยาวเท่ากันสองด้านหรือหนึ่งคู่ก็คือสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะครับ เพราะนี้สามเหลี่ยมหน้าจั่วก็คุณสมบัติเดิมก็คือมุมที่ฐานจะต้องมีขนาดเท่ากันนะครับ ถ้ามุมที่ฐานมีขนาดเท่ากันเนี่ย เราก็ต้องพิจารณาสังเกตก่อนว่าอันไหนเป็นฐาน อันไหนเป็นมุมยอดนะครับ เราก็พบว่าเนี่ยนะครับ นี่มุมที่มันเท่ากันเนี่ยคือสองมุมนี้เห็นไหมครับ คือมุมนี้นะครับกับมุมนี้เนี่ยเท่ากันนะครับอ่าเราก็สังเกตตรงนี้ เพราะนั้นตรงนี้นะครับก็จะกลายเป็นฐานนะครับ ตรงนี้ก็จะกลายเป็นฐานและส่วนด้านบนนะครับ มุมตรงตัวออ่างเนี่ยจะกลายเป็นอ่าตรงนี้จะกลายเป็นมุมยอดนะครับเนี่ยตรงนี้ก็คือมุมยอด นะครับอ่ามีมุมที่ฐานกับมุมยอด ก็ง่ายเลยครับ เพราะว่ามุมที่ฐานของสามเหลี่ยมหน้าจั่วนั้นมีขนาดเท่ากัน จึงทำให้เราทราบมุมตรงตำแหน่งคอควายเลยนะครับ หรือว่ามุมอ่าอคยเนี่ยนะครับ มุมอคยเนี่ยมีขนาด นะครับสามสิบองศานะครับ มุมอคยนะครับ อ่าเราทราบละหนึ่งมุมแล้วนะครับ ต่อมาเราก็จะมาหามุมตรงนี้ นะครับ อ่ามุมตรงนี้มุมยอดนะครับ คือมุมคอยนะครับ มุมคอยก็ต้องอ่านชื่อมุมให้ดีๆนะครับ เดี๋ยวจะอ่านผิดนะครับอ่ามุมคอยตรงนี้ เราเป็นมุมยอดเราก็ต้องเอาไปหักออกจากมุมที่ฐานทั้งสองมุมนะครับอ่าสามเหลี่ยมมุมภายในของสามเหลี่ยมก็จะมีขนาดหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับ เราไปหักออกจากฐานทั้งสองมุมฐานเนี่ยคือสามสิบทั้งสองมุมแล้วก็บวกในใจได้ใช่ไหมสามสิบบวกสามสิบก็ได้หกสิบใช่ไหมครับเราก็หนึ่งร้อยแปดสิบเนี่ยลบหกสิบนะครับก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ ได้หนึ่งร้อยยี่สิบองศานะครับ อ่าในเวลาอยู่ในห้องเรียนเนี่ยครูชอบบวกลบผิดตลอดเลยแต่ว่าพอมาอัดคลิปเนี่ยไม่กล้าบวกลบผิดเลยกลัวมากเลยเดี๋ยวนักเรียนจะจับผิดไปนะครับ อ่าได้หนึ่งร้อยยี่สิบองศานะเราก็ เติมหนึ่งร้อยยี่สิบองศาลงตรงมุมตรงตัวออ่างตรงนี้นะครับอ่าแล้วเราก็นำคำตอบลงไปสรุปด้านล่างนะครับก็พบว่า อ่าข้อนี้ถามสองมุมนะถามมุมแรกตรงคอควายก่อนนะครับมุมนี้อ่านว่ามุมอค ยนะครับมุมอคยก็มีขนาดเท่ากับ สามสิบองศานะครับ อีกมุมหนึ่งนะครับก็คือมุม ตรงตัวอ่างนี่ชื่อมุมคอยนะครับมุมคอย ก็มีขนาดเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบองศานะครับ ก็ได้คำตอบของมุมทั้งสองมุมทีนี้ก็ประเภทของสามเหลี่ยมครับชนิดของสามเหลี่ยมนี้ของสามเหลี่ยมนะครับก็พบว่าสามเหลี่ยมรูปนี้มีมุมป้านหนึ่งมุมเพราะว่ามุมหนึ่งร้อยยี่สิบองศานี่เป็นมุมป้านนะครับ แล้วก็มุมที่ฐานสามสิบองศาทั้งสองมุมนี้เป็นมุมแหลมก็มุมป้านหนึ่งมุมมุมแหลมสองมุมก็จัดว่าเป็นประเภทสามเหลี่ยมมุมป้านนะครับข้อนี้เราก็ตอบ สามเหลี่ยมมุมป้านนะครับ ก็สรุปคำตอบของข้อนี้นะครับ ก็ได้มุมที่ฐานสองมุมนะครับ คือมุมอคยสามสิบองศา นะครับอ่าแล้วก็มุมมุมที่ฐานเนี่ยถ้าพูดถึงมุมที่ฐานมุมตรงตัวยอยักษ์เนี่ยอ่านว่ามุมคยอก็ อ่าหนึ่งร้อยยี่สิบองศานะครับอ่าเท่ากันนะครับ ส่วนมุม อ๋อขอโทษขอโทษอ่านผิดนะครับ <laughs> มุมที่ฐานเนี่ยคือสามสิบองศาแต่มุมยอดเนี่ยคือหนึ่งร้อยยี่สิบองศานะอ่าตั้งใจว่าจะไม่ผิดอยู่แล้วนะแต่จะดูว่านักเรียนเนี่ยดูครูจนจบท้ายคลิปหรือเปล่านะครับถ้านักเรียนดูครูจนจบท้ายคลิปอ่าครูก็อ่านอ่านอ่านใหม่ขอแก้ตัวอ่านใหม่นิดนึงนะครับก็คือมุมอคยนะครับคือสามสิบองศาแล้วก็มุมคอยคือมุมยอดคือหนึ่งร้อยยี่สิบองศานะครับและก็รูปสามเหลี่ยมรูปนี้เป็นสามเหลี่ยมมุมป้านนะครับก็ นะครับ อ่าก็จบเรียบร้อยนะครับทั้งหกข้อนะครับ ในหน้าที่ สามสิบสองนะครับแอบแอบเหลือบดูนิดนึงนะครับในหน้าที่สามสิบสองก็จบเรียบร้อยนะครับทีนี้ ก็ ขอให้นักเรียนนะครับ สรุปใจความของเรื่องนี้ใจความสำคัญของเรื่องนี้ก็คือทำให้เราทราบมุมภายในของสามเหลี่ยมนะครับนักเรียนต้องมีความรู้ตรงนี้ว่ามุมภายในของสามเหลี่ยมเนี่ยก็มีขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบองศาและก็ต้องรู้คุณสมบัติของสามเหลี่ยมด้วยนะครับเช่นคุณสมบัติของสามเหลี่ยมด้านเท่านะครับด้านเท่ากันมุมก็จะเท่ากันก็คือถ้าเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่าเนี่ยก็จะรู้เลยว่ามุมเท่ากันก็คือมุมหกสิบองศา นะครับส่วนสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะครับนักเรียนก็จะต้องรู้คุณสมบัติว่า มันจะมีด้านเท่ากันสองด้านหรือว่าหนึ่งคู่นะครับแล้วก็มุมมันก็จะเท่ากันสองมุมนั่นคือมุมที่ฐานนะครับแล้วเราก็ นำลักษณะของมุมต่างๆเนี่ยไปพิจารณาแล้วว่าข้อไหนเราควรตอบแบบไหนข้อไหนเราควรเอาไปหักออกจากหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับก็ วันนี้ก็คงต้อง สมควรแก่เวลาแล้วนะก็เป็น episode แรกเลยคลิปแรกเลยที่ครูได้ลองปล่อยลงมาดูนะครับก็ถ้าเกิดมีผิดพลาดอะไรตรงไหนสักนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ เตือนหรือว่าติชมกันมาได้นะครับ ก็ยังไงก็คอยติดตามในคลิปต่อๆไปนะครับในการทบทวนบทเรียนนะครับ ก็วันนี้ก็นะครับอยู่ในห้องนอนเรียบร้อยแล้วก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกคนนะครับ ก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะครับบ๊ายบาย